โรมัน กอนซาเลซประกาศคืนสังเวียน โดยล่าสุดนั้นโรมัน กอนซาเลซอดีตแชมป์โลก 4 พิกัดรุ่น ชาวนิการากัวได้แถลงข่าว ประกาศคืนสังเวียน เมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น โดยรายละเอียดของการคืนสังเวียนในครั้งนี้ก็คือ ทางโปรโมชั่น All Star Boxing จะจัด fight คืนสังเวียน และ Homecoming ให้กับโรมัน กอนซาเลซในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ ที่ศูนย์กีฬาอเล็กซิส อากูเอโย ในเมืองมานากัว ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศนิการากัวสำหรับคู่ชกยังไม่มีการเปิดเผยในตอนนี้ โดยทางทีมงานกำลังติดต่อนักชก 5 รายจาก 4 ประเทศ เพื่อคัดเลือกเป็นคู่ชกของทางโรมัน กอนซาเลซในครั้งนี้ และส่วนใหญ่จะมีดีกรีเป็นถึงอดีตแชมป์โลก และในงานวันดังกล่าวจะมีการเชิญฮวนฟรานซิสโก เอสตาดาและทางคาร์ลอส เควลาส 2 อดีตแชมป์โลกคู่ปรับเก่าของโรมัน กอนซาเลซเข้ามาชมการชกถึงเวทีอีกด้วยนั่นเอง